คือทุกคนครับ อันนี้ไม่ใช่บั๊กหรืออะไรทั้งนั้นในเกมนี้ในแอปนี้ครับ มันคือ ดอสิโอ้ไม่นะ หนักกว่าเดิมอีก มันหนักกว่าเดิมอีก มันไม่เห็นจอแล้ว โอเคเพื่อนมันไม่เห็นจอแล้วนะ ตัดคลิปไปเลยนะ แต่ขอดูคลิปนี้ก่อน ไม่นะ อย่าไม่อยากเจอ R63 นะ ถ้ามี R โซหวังว่าไม่ใช่ R63 นะ โอเค นี่ดีเลย โอ้ R63 ไม่นะ อย่าเดี๋ยวคลิปเหลือง โอ้ไม่นะ เอ็มไม่รอดแน่ผู้เล่น ยังไงก็ R63 อะ R63 แน่นอน ยิง R63 ให้เละไปเลยเละให้กระจุยแต่ละคลิปของเพื่อนนี่มันส่งมาไวกันจริงๆเลย มีแต่คนเดิมเลยที่มันส่งมา น่าสนใจ มันมีแต่บั๊กเว้ย ทุกคนอาจรู้จักเพลงนี้แน่นอน เพราะมันคือเพลงไล่ล่าไงล่ะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมคลิปไม่ปรากฏวะ แป๊บนึงทำไมโพสมาแป๊บนึงเพื่อนมีอูมิมิวเมเออชิเดี๋ยวก่อนเพื่อนเรียนอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก็มันเกิดอะไรขึ้นกับเพลงนี้เนี่ย อันนี้ก็ปกตินี่ ไม่ได้ยินเสียงเพื่ออะไร มาเลย ขอโดน jump scare แล้วเพื่อนอ๋อแล้วถ้าคุณเป็นเบคอนคุณคงไม่ถูกใจโอไม่ไหนไป No please don't I what the โอเค ไม่เป็นไร เฉพาะครั้งนี้หรือทุกครั้ง โอ้เพื่อนขอร้องเธอขอดูหน่อย โอ้โห กลุ่มเกียนสร้างมาตั้งแต่ เมื่อ 10 เดือนก่อนแต่นี่คืออะไร อยากรู้ว่าคลิปล่าสุด เพื่อนนี่มันคือไฟล์บ้าเลยวะเนี่ย ล่าสุดได้ยินเสียงแต่ล่านี้ได้อีกบ้าเลยกันไม่รู้ โอเค มาดูกันเลย นี่ซองโอ้ my goodness